สวัสดีครับนายแพทย์ประมุขวงศ์ธนเกียรตินะครับ ปัจจุบันเป็นสูตินรีแพทย์นะครับ ก่อนอื่นวันนี้มาคุยเรื่องปัญหาระดับชาติกันเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของวัยทองนะครับ หลายคนในที่นี้นะครับก็คงจะอยากรู้แล้วล่ะครับว่า วัยทองถ้าเราเป็นหรือเราใกล้จะเป็น เราจะต้องทำตัวหรือปฏิบัติตัวอย่างไงบ้าง ก่อนอื่นนะครับก็คือว่าเรามาดูว่าคำว่าวัยทองมันคืออะไรนะครับ แน่นอนก็คือว่าวัยทองโดยเฉลี่ยก็คือพูดง่ายๆประจำเดือนขาดหายไปหนึ่งปีเต็มๆนะครับ โดยที่ไม่มีสาเหตุอื่นๆนะครับ เฉลี่ยประมาณสัก สี่สิบแปดถึงห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ปีโดยประมาณนะครับ ก็เป็นยุคที่เรียกว่าไม่มีประจำเดือนเลยงั้นวัยทองก็คือวัยที่เรียกว่าวัยซึ่งอยู่ในวัยที่มีความมั่นคงในฐานะในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของการที่เรียกว่ามีวุฒิภาวะหลายๆอย่างเขาถึงได้เรียกวัยทองไงครับ ถึงได้เกิดในวัยนี้ แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามีสามระยะที่จะพูดถึงกัน ในการที่จะดูแลนะครับ หนึ่ง ระยะแรกเลยนะครับ เรียกระยะว่า perimenopause หรือจะเรียกง่ายๆว่าเป็นช่วงใกล้ๆจะเข้าสู่ประจำเดือนก็คือ climacteric period นะครับ เอาว่าเป็น perimenopause คือวัยก่อนเข้าสู่ประจำเดือน การเข้าสู่วัยทองนะครับ หมดหมดประจำเดือนนี้จะอยู่เฉลี่ยประมาณสัก สามถึงห้า ปีก่อนที่จะเข้า อันนี้แล้วแต่คนและแต่กรรมพันธุ์ครับ การที่เราจะสังเกตได้ว่าเราเข้าสู่วัยนี้แล้วสังเกตว่าว่าฮอร์โมนเริ่มตกแล้วครับ จะมีปัญหาครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องผม เส้นผมก็เริ่มเบา หลุดร่วงนะครับ เรียกว่าขาดความเงางามนะครับ หรือว่าผิวเริ่มที่จะแห้งกร้านนะครับ หรือบางคนก็จะเริ่มมีอาการหงุดหงิด นอนไม่หลับ ร้อนวูบวาบ หรือบางทีอาจจะรู้สึกว่าร้อน ทั้งๆที่จริงๆแล้วข้างนอกนี่อากาศแบบเรียกว่าเย็นฉ่ำเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดในการปฏิบัติตัวคือเราควรต้องเตรียมพร้อมในการที่เข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าวัยทองจริงๆ แน่นอนครับก็คือเราตรวจร่างกายนะประจำปีอาจจะทำการตรวจภายใน ตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูก ตรวจเต้านมนะครับ เพื่อดูว่าสามารถที่จะเรียกว่าเตรียมพร้อมในเรื่องของการที่จะ เรียกว่าดูว่าปกติแข็งแรงแล้วก็รับฮอร์โมนหรือเปล่าถ้ามีอาการนะครับ นอกจากนั้นอาจจะมีการตรวจพวกบรรดาวัดพวกมวลกระดูกของร่างกายนะครับ การเตรียมพร้อมมากกว่านั้นก็คือออกกำลังกายครับสม่ำเสมออาจจะมีออกกำลังกายง่ายๆเช่นนะครับอาจจะพวกบรรดาเดินวิ่งเหยาะๆหรือขี่จักรยานเล่นโยคะก็ดีครับ อะไรที่มีน้ำหนักในการที่จะช่วยเรื่องข้ออะไรพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ดี การเตรียมภาวะที่ดีที่สุดก็คือป้องกันภาวะกระดูกพรุนนะครับ ถ้าต้องเป็นก็คือต้องเพิ่มอาหารที่มีแคลเซียมสูง ปลาซิวปลาสร้อยนะครับ พวกบรรดาที่มีกระดูกกระดูกอ่อนทั้งหลาย แล้วก็พวกบรรดาแคลเซียม อาจจะร่วมกับวิตามินดีถ้าจำเป็นนะครับ นอกจากนั้นทานพวกผักผลไม้ที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ทำขับถ่ายให้ปกติ ก็จะมีความสุขมากๆนะครับ ในการที่เราจะเตรียมพร้อม อย่าลืมครับ เตรียมสภาพจิตใจในการที่จะเข้าสู่ภาวะวัยทองด้วย แล้วคนรอบข้างทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสามีนะครับหรือจะเป็นลูกก็เข้าใจเราด้วยว่าเราเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วครับพออันที่สองก็คือระยะที่เรียกว่าวัยหมดประจำเดือนอย่างแท้จริงก็คือเมโนพอสนะครับระยะนี้นะครับก็ควรที่จะเรียกว่ารับมือแล้วครับการทานฮอร์โมนทดแทนอาจจะจำเป็นแล้วครับไปปรึกษาคุณหมอสูตินรีแพทย์อาจจะได้การตรวจเต้านมในการที่จะเช็คในการสอนวิธีในการตรวจเช็คเต้านมด้วยตัวเองทุกเดือนตรวจภายในครับถ้ามีปัญหาเลือดออกผิดปกติอาจจะต้องทำการขูดมดลูกแยกส่วนนั่นก็อีกสาเหตุหนึ่งนะครับแต่แน่นอนวัยนี้นะครับก็เริ่มมีปัญหาละนะครับเรารู้สึกว่าอาการอาจจะมากขึ้น เราอาจจะได้รับฮอร์โมนทดแทนแต่ถ้าเกิดเราไม่พอหรือว่ารู้สึกว่าไม่สบายใจที่จะทานเพียงแต่ฮอร์โมนทดแทนจากคุณหมออย่างเดียวเราอาจจะทานฮอร์โมนจากธรรมชาติครับเช่นสารสกัดจากถั่วเหลืองครับนะพวกนี้อาจจะจากน้ำเต้าหู้เต้าหู้นะครับนอกจากนั้นอย่างเช่นพวกบรรดาธัญพืชอื่นๆเมล็ดแฟลกซ์นะครับหรือว่าพวกบรรดาน้ำมะพร้าวหรือจะเป็นพวกสารสกัดจากพวกตังกุยนะครับหรือพวกเกากี้หรือโกจิเบอรี่ blackcurrant หรือว่าพวกบรรดาทับทิมล้วนแต่ผลส่งดีผลดีต่อเรื่องของร่างกายในวัยนี้ทั้งสิ้นนะครับอันที่สามเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า post menopausal นะครับระยะนี้ก็คือหลังครับจากที่หมดประจำเดือนไปละ พอหนึ่งปีครบแล้วนะครับไม่มีประจำเดือนแน่ๆหลังจากนี้ สามถึงห้า ปีเราก็ยังคงต้องทดแทนร่างกายยังคงต้องระวังเรื่องของกระดูกพรุนนะครับยังคงต้องระวังเรื่องของอื่นๆก็คือไขมันในเส้นเลือดอาจจะเริ่มมีการขึ้นแล้วครับวัยนี้นะครับควรที่จะนะครับทำการตรวจดูแลตัวเองแล้วก็อาจจะทานฮอร์โมนจากธรรมชาติหรือจากคุณหมอหรือก็จากที่ผมได้พูดไปบ้างแล้วระวังเรื่องหลงหลงลืมลืมด้วยนะครับเพราะว่าอาการพวกบรรดา ฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ตกลงหรือลดลงไปจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาวะของความจำเสื่อมหรือสมาธิเริ่มสั้นลงนะครับบางคนก็ต้องระวังเรื่องของสมองที่เรียกว่าภาวะป้องกันอัลไซเมอร์สิ่งที่ดีมากๆก็คือการทานพวกบรรดาเช่นเจียวกู้หลานนะครับซึ่งเป็นสารสกัดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสมาธิได้ดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของอะไรครับก็คือในเรื่องของพวกบรรดาเช่นสารสกัดจากพวกใบแปะก๊วยก็จะช่วยในเรื่องความจำได้ดีนะครับพวกบรรดาอาหารที่มีพวกบรรดาแคลเซียมได้สูงก็ยังคงทานสม่ำเสมอแล้วก็อย่าลืมนะครับคบค้าสมาคมกับเพื่อนๆไว้นะครับพยายามอยู่ในสังคมเราจะได้ไม่เหงาแล้วก็มีความสุขและที่สำคัญอย่าลืมคิดถึงเรื่องธรรมะเรื่องของความสุขในชีวิตด้วยก็จะทำให้มีชีวิตในวัยทองอย่างมีความสุขแน่นอนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ในการที่ได้ประโยชน์รู้สึกว่าดีต่อผู้หลักผู้ใหญ่ของเราไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คุณย่าคุณยายหรือผู้ใหญ่ที่เราเคารพก็สามารถที่จะแชร์ให้ความรู้ในคลิปนี้ให้กับความรู้ทั่วๆไปถือว่าเราได้บุญและได้ความรู้ไปพร้อมๆกันและมีโอกาสเราพบกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ